สวัสดีครับแฟนเพจของ AmFi Channel และท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ AmFi Channel กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้วันที่เรา on air หรือว่าทำคลิปวิดีโออยู่นี้ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ หลายท่านคงจะทราบว่าวันนี้เป็นวันสำคัญในเรื่องของความรักนะครับวันนี้ผมกับคุณสุรพงษ์วีระศิลปชัยนะครับ นั่งอยู่กันที่บริเวณคลองโอ่งอ่างนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งเราเปิดในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นระยะเวลาโดยประมาณ 3 เดือนกว่ามาเนี่ยนะครับ ก็จะมีผู้คนต่างๆ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมาถ่ายภาพนะครับ มาจับจ่ายซื้อของรับประทานอาหารเนี่ยกันเยอะมากวันนี้นะครับคุณเหมาะหรือคุณวีรพงศ์นะครับ
สุรพงษ์ครับ
คุณสุรพงศ์ขอโทษครับอยู่กับผมตรงนี้นะครับเราคุยกันเนี่ยเป็นกันเองเนอะผมขออนุญาตนิดนึงว่าเราถอดหน้ากากออกจากกันดีกว่าเนอะ
ได้ครับผม ได้ครับเราจะไม่ใส่หน้ากากเข้าหากันนะฮะ
ใช่ใช่มันจะกลายเป็นการใส่หน้ากากฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับ
นะครับฮะ วันนี้นะครับเป็นวันพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเรา on air กันอยู่ในเทปของ AmFi Channel นะครับแต่วันนี้นะครับผมกับคุณ
เหมาะ
เหมาะนะครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยมาพูดคุยกันในฐานะของสมาคมบุคลากรด้านการท่องเที่ยวไทยนะครับ ซึ่งผมในตำแหน่งนายกสมาคมบุคลากรด้านการท่องเที่ยวไทยนะครับตรีนสุโขเมธก็ขอฝากเนื้อฝากตัวรวมถึงท่านอุปนายก
ครับผม
วีระพงศ์
สุรพงษ์ฮะ
สุรพงศ์ทำไมผมถึงกลายเป็นวีระพงศ์ไปเรื่อยๆก็ไม่รู้นะครับ
สุรพงษ์วีระสินชัยครับผม
ครับผมนะครับหรือท่านอุปนายกเหมาะเป็นอุปนายกคนที่1ของสมาคมนะครับนะก็วันนี้เราอยู่กันที่คลองโอ่งอ่างอย่างที่กราบเรียนไว้นะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เราเพิ่มเติมกันว่าตั้งแต่วันที่ เรามาตรงพื้นที่นี้นะครับในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันมีการพัฒนาเรื่องของการท่องเที่ยวเยอะนะครับจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ของ
ครับ
ชนชาติหรือว่าคนสัญชาติอะไรครับคุณหมอครับอินเดียนะครับ
อินเดียฮะอินเดีย ฝั่งด้านนี้นะครับเป็นของอินเดียส่วนฝั่งนี้เป็นของจีนนะฮะแต่ว่าอินเดียจีนพุทธเนี่ยเราก็รวมเป็นพหุวัฒนธรรมเลยอยู่กันได้อย่างแบบลงตัว
เป็นของจีน ครับ ครับ
นะฮะ
ครับผม
ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลย
ครับผมโอเคครับ
นะครับผมส่วนตรงนี้นะฮะ
ค่อนข้างแปลกนะครับ เราอยู่กันในพื้นที่ของ ชาวอินเดียแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยข้ามคลองไปไม่กี่เมตรนะครับ
ครับ ใช่
ก็จะเป็นของฝั่งของคนจีนนะครับเป็นของชาวจีน
ชาวจีน นะฮะ
ซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยอยู่ร่วมกันมาเป็นระยะเวลาที่ช้านาน
โอ้โหนานมาก
นะครับ สมัยก่อนเนี่ยคลองโอ่งอ่างมันจะเป็นสถานที่ที่สัญจร
สัญจรนะฮะเป็นคลองขุดขึ้นมา
นะครับ เป็นคลองขุดขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ ใช่
การพัฒนาอันนี้เริ่มต้นจากทางความคิดของสำนักงานเขต
เขตพระนครนะฮะร่วมกับเขตสัมพันธวงศ์
นะครับ โอเคครับ
นะฮะมาร่วมกันตรงนี้พัฒนาเป็นพื้นที่ ผมมองว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพได้เลย
ครับผมโอเคนะครับส่วนสำนักงานเขตพระนครนะครับจริงๆแล้วก็ความรับผิดชอบจะอยู่ในพื้นที่ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับส่วนสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์
นะครับผม ครับ ครับ
จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ตรงกันข้ามนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยได้ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับบริเวณระยะทางที่เดินนะครับที่เราเดินเล่นกันเนี่ยมันจะมีรับอาหารที่จะเป็นทั้งอาหารอินเดีย
ใช่ใช่ ครับ ครับ อืม ใช่อาหารอินเดียอาหารจีน
ใช่ไหมครับอาหารจีน อาหารอะไรอีก
โอ้โหทั่วๆไปนะมีอาหารเนปาลอาหารภูฏาน
ครับผม ครับผมฮะ
นะฮะไปหมดเลย
เยอะมากฮะฮะนะครับมาเนี่ยแน่นอนได้ว่าสามารถที่จะมาเลือกชิมอาหารที่มีรสชาติแตกต่างจากที่อื่นนะครับเพราะเป็นของท้องถิ่นจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ ใช่อันนี้เป็นถือว่าเป็นสตรีทฟู้ดอย่างหนึ่งได้เลยนะฮะแต่ว่าไม่ใช่มีเฉพาะอาหารนะ
ใช่ครับ ครับ
ฮะยังมีของขายของอะไรต่างๆซึ่งบางครั้งเนี่ยดูแล้วมันแปลก
ครับ
ตาไปเลย
ครับ
นะครับในส่วนตรงนี้อย่างเนี้ยที่มองเห็นนะฮะเป็นอาหารอินเดียเลยนะฮะ
ครับ
อย่างอาหารหลายๆอย่างเนี้ยในกรุงเทพหากินยากนะ
ครับผมครับผม
หากินยาก
หากินยากใช่
นะครับผมแต่ว่าตรงเนี้ยมีแล้วราคาไม่ได้แพงนะ
ครับ
ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาด้วย
ครับผมนะครับ
นะครับผม
ฮะ
ฮะ
ก็โอเคนะครับนอกจากที่จะมาเดินเล่นแล้วนะครับตั้งแต่ตอนช่วงเย็นๆของวันศุกร์จนถึงวันอาทิตย์เนอะ
ครับ ศุก ร์เสาร์อาทิตย์นะ3 วัน
จริงๆแล้วฮะต้องเรียกว่าช่วงเวลาที่คึกคักที่สุดจะเป็นเวลาโดยประมาณสักบ่ายสาม
ใช่ ครับ
นะครับบ่ายสองบ่ายสามของวันศุกร์
แดดร่มลมตก
ใช่ใช่ครับแดดร่มลมตก
แดดร่มลมตกเลยแล้วที่แปลกนะไม่ได้ร้อนเลยนะ
ครับครับ
มันเย็นมันมีลมเอื่อยๆอ่อนๆมาตลอดเวลาครับผม
ครับ ครับ ฮะเราก็จะไปปิดเวลาโดยประมาณสักเท่าไหร่ครับคุณหมอครับ
อะไรนะครับอ๋อประมาณ3
อ่า
ทุ่มกว่าๆครับ3 ทุ่มกว่าๆนะฮะ
นะครับ ตลาดเริ่มวายนะครับร้านค้าก็เริ่มปิดลงนะฮะแต่ว่าตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันอาทิตย์นะครับมาเดินเล่นได้
ใช่ตลาดเริ่มวาย <laughs> ใช่ ครับ
นอกจากมาเลือกรับประทานอาหารมาซื้อของนะครับ
ครับ
จะมีจุดเรียกว่าจุดเช็คอินเป็นจุดถ่ายรูปที่เป็นที่นิยมมาก
อืม ใช่ ครับผม
นะครับจะมีการ paint กำแพงต่างๆนะฮะสวยฮะ
อ่า เป็น street art เลย
ครับผมคุณหมอทราบไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้ว
นะฮะสวยมากสวยมาก เดินไปฝั่งด้านนู้นนะโอ้โหมันเป็นเหมือนกับจุดเช็คอินเลยนะจุดเช็คอินจุดแลนด์มาร์คได้เลยแล้วคนก็จะเดินถ่ายมันเหมือนภาพสามมิตินะแต่ผมว่ามันสวย
ครับ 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 ครับ
นะฮะ
ฮะใช่ครับ
ดูแล้วเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ครับครับ
ในกลางกรุงนะในกรุงเทพเลยนะ
ใช่ใช่ครับผมฮะ
โอ้นะฮะ
ต้องบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับแล้วก็เป็นนิมิตใหม่ของคนที่
สวยงามสวยงาม ใช่ใช่ใช่
เรียกว่ายังไงดีตอนนี้เราอยู่ในภาวะวิกฤต
ใช่
โควิด -19 นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการทำพื้นที่แบบนี้ขึ้นมาก็ต้องถือว่าช่วยเหลือ
ครับ
ทางบุคลากรหรือว่าประชาชนทั่วไปได้เยอะมากทีเดียว
ใช่ครับผมใช่ฮะ
นะครับมันมีความคึกคัก
มันเป็นการกระจายรายได้อย่างหนึ่ง
ในสถานที่ ใช่ครับฮะ
นะฮะทำให้เงินหมุนเวียน
ครับครับจริงๆแล้วต้องออกไปใช้เงินกันบ้างเนอะเก็บเอาไว้อย่างเดียวเนี่ยมันก็โอเคนะในการเก็บแต่ว่า
นะฮะ ใช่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 
ในระบบของเศรษฐกิจ
ครับ
การหมุนเวียนของเงินตราเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
อย่าลืมที่จะออกมาเดินเล่นกันบ้างนะฮะ
ครับ
จากบริเวณตรงด้านต้นทางด้านนู้นนะครับ
ครับ
ตรงบริเวณรอบๆของเราเนี่ยถ้าผมลองเดินจริงๆแล้วเนี่ยรอบๆเนี่ยมันเป็นแหล่งที่สมัยก่อนเนี่ยตอนเราเป็นวัยรุ่นหรือเด็กๆเนี่ยเราจะมาช้อปปิ้งเยอะแยะไปหมด
ครับ ตอนนี้เราก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ
อ่าจริงจริงเหรอครับโอเค <laughs> ผมก็ลืมตัวไปนะฮะจริงๆเรายังวัยรุ่นอยู่นะครับรอบๆบริเวณเนี้ยมันจะมีเราจะเรียกมันว่าอะไรนะสะพานเหล็ก
นะนะฮะ สะพานเหล็กสะพานเหล็ก
นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะมาซื้อ ของที่เป็นลักษณะมือสอง
ของเล่น ของเล่นด้วยนะฮะแล้วเป็นของเล่นแปลกๆใหม่ๆจากต่างประเทศมา
ของเล่น ครับ ครับครับ
นะฮะคือสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็จะเดินเดินเล่นแถวเนี้ยโอ้โหมันเป็นแหล่งที่แบบสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นเกมเพย์
ครับ
โอ้โหมันเยอะแยะมากมายเป็นสวรรค์ของพวกเราเลย
ครับผมแล้วคุณหมอดูหนังด้วยไหมครับ
ดูครับดูดู
โอเคนะครับนะฮะเราก็ไม่ต้องพูดถึงมันว่าเป็นอะไรนะครับ ด้านหลังตรงนี้ของคุณหมอนะครับข้ามไป
ครับผม ครับ
เป็นสำเพ็งถูกต้องไหมครับฮะ
สำเพ็งใช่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 
สำเพ็งเนี่ยเราต้องบอกว่ามันเป็นแหล่งที่ณวันนี้นะครับหลายๆท่านเนี่ยจะประกอบธุรกิจด้วยการที่จะมาซื้อของจากสำเพ็งออกไปนะครับแล้วก็นำไปขายอาจจะเป็นระบบออนไลน์หรือว่าจะเป็นระบบอื่นใดก็ตาม
ครับ อ่า เหมือนเป็นร้านค้าส่งนะ
ใช่ใช่ครับผม
ผมมองว่าเป็นร้านค้าส่งเลยนะฮะ
นะครับ
สำเพ็งพาหุรัตน์
ครับ
อะไรฝั่งด้านเนี้ยโอ้โหของเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วของพวกนี้จะตามเทรนด์นะ
ฮะ ใช่ครับ
จะตามเทรนด์เลยนะฮะถ้าอยากจะหาแรงบันดาลใจใหม่ๆหรือสร้างอะไรใหม่ๆเนี่ยมาเดินคิด
ครับ ครับ
แถวๆเนี้ยจะได้ไอเดีย
ครับผมนะฮะ
นะฮะ ตอนเนี้ยอย่างผมเดินไปเนี่ยเจอสายคล้องแมส
ครับ
โอ้โหถูกมากนะฮะแล้วกลายเป็นแบบของที่แบบในเทรนด์มีตุ๊กตาตุ๊กตุนเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าตอนเนี้ยอย่างแมสเนี่ยเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราแล้วนะ
ในชีวิตใช่ใช่ครับฮะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งแล้ว
เป็นอะไร
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรอันนี้แมสของหมอนะฮะอันนี้ทำเป็นแจ
ครับ
กทั่วๆไปนะฮะในอวัยวะของเราเนี่ยผมจะมีเสื้อกล้ามชั้นในถุงเท้าผ้าเช็ดหน้า
ครับ ครับ ครับ
อย่างหนึ่งที่จะไม่ลืมคือแมส
แมสใช่ฮะวันนี้เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันจริงๆจริงๆแล้วเนี่ย
นะฮะ ใช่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 
ด้วยความรับผิดชอบของสังคมเราจำเป็นต้องมีติดแล้วก็มีใช้ด้วยแล้วก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับปิดทั้งปากทั้งจมูก
ครับ ต้องมีด้วย ใช่ครับ ครับ ฮะ
นะครับไม่อยู่ใต้คางไม่เปิดจมูกอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าอยู่ใส่ใต้คางเหมือนอะไรครับ เหมือนมันไม่ป้องกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนไม่ป้องกัน
ผมก็คิดไปเรื่องอื่นไปเลยนะฮะโอเคนะครับกลับมาที่เรื่องของสำเพ็งนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องถือว่ามันเป็นแหล่งที่สร้างอาชีพให้บุคคลทั่วไปนะครับเยอะแยะมากมายนะครับหลายท่านที่ไปทำธุรกิจการขายออนไลน์นะครับก็ไม่ได้สินค้าจากที่นี่มากมายนะครับอยากให้ลองมาเดินดูเดินที่สำเพ็งเดินเยาวราชเดินพาหุรัตน์แล้ว
นั่นนี่ครับ ครับผม ใช่ อืม ครับผม เขารัฐใช่
แวะเข้ามาที่คลองโอ่งอ่างกัน
อ่า
นะครับที่นี่ก็ยังเป็น ต้องเรียกว่าเป็นศูนย์กลางในการ support
ครับผม
ในธุรกิจเล็กๆมากมายนะครับที่ท่านสามารถที่จะมาสร้างไอเดียแล้วก็ไปดำเนินธุรกิจของท่านเองได้นะครับอันนี้สมาคมบุคลากรด้านการท่องเที่ยวไทยนะครับแนะนำเลยว่าจริงๆแล้วแถวๆนี้มีธุรกิจให้ท่านมองหาอีกมากมายอย่านิ่งนอนใจใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ คือเราต้องมองมุมกว้างนะถ้าเรามองแบบถามว่าเอ้ยในภาวะแบบเนี้ยมันไม่มีอะไรทำได้แล้วไม่จริง
ครับ
ผมบอกเลยไม่จริงนะฮะถ้าเรามาลองเดินปุ๊บเนี่ยเราจะมองเห็นภาพ
ครับ ครับ
ขึ้นมาว่าเอ๊ะเราควรจะทำอะไรในเทรนนี้เทรนนี้เทรนนี้แต่พวกนี้ผมบอกนิดนึงต้องไว
ครับ ครับ ครับฮะ
ต้องไว
ต้องไปใช่
ไวเสร็จปุ๊บพอได้เสร็จปุ๊บมันจะเปลี่ยน
เปลี่ยนเทรนด์ทันทีนะครับฮะใช่ครับ
เรื่อยๆ นะฮะ ไม่ถึงกับหุ้นนะเป็นวินาทีไม่ใช่
โอเคนะครับฮะ
<laughs> ครับผม
ต้องเปลี่ยนเทรนด์จริงๆอันนี้เข้าใจนะครับเพราะว่าการเข้าไวออกไวมาซื้อผมทราบว่าหลายท่านที่ผมคุยนะครับ
ครับ ครับ
ในช่วงโควิดแรกๆเลยรวยด้วยแมสก็มาจากที่นี่เหมือนกัน
ใช่
นะครับมาเหมาซื้อออกไป
พวกแมสแอลกอฮอล์พวกอะไรต่างๆนะฮะ
นะครับแอลกอฮอล์นะฮะก็
ซื้อมาขายไปผมว่าในเทรนด์ตรงนี้กำลังดี
ครับนะครับนะอันนี้ก็อยากที่จะเรียนท่านผู้ฟังนะครับที่ฟังอยู่ยังไงนะครับออกมาเดินมาใช้ชีวิตกันนิดนึงนะครับมามองหาว่าอะไรที่มันสร้างชีวิตของเราได้มันมีอยู่ทั่วทุกมุมมองนะครับอย่านอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็
ครับผม
จินตนาการไปว่า
ใช่
ชีวิตเนี่ยมันไม่รู้จะทำอะไรตรงนี้มันยังมีอยู่มากมายนะครับอยากเรียนเชิญตอนนี้นะครับถ้าอยากให้เห็นบรรยากาศของถนน
ครับ
ของคลองโอ่งอ่างนิดนึงอาจจะเห็นตัวอักษรภาษาจีนสีแดงๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ย2
อ่าใช่ครับ
วันมาเนี่ย
เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน
เราเพิ่งผ่าน ถูกต้องนะครับฮะก็ตรงนี้ก็ต้องถือว่า
ใช่ครับผม แล้วเทศกาลตรุษจีนก็แป๊บเดียวนะผ่านมาเสี้ยววินาทีเป็นวันวาเลนไทน์
ครับ ครับ ครับใช่ครับนะฮะก็ต่อเนื่องกันมาจากตรุษจีนมาวาเลนไทน์ทางด้านนู้นนะครับทางด้านคลองของทางด้าน
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ครับ
ทางฝั่งของชาวจีนที่อาศัยอยู่
ครับครับครับ
นะครับในช่วงตรุษจีนก็จะเงียบเหงาไปนิดหนึ่งเนื่องจากว่าพี่น้องชาวจีนเราเองก็จะปิดร้านนะครับก็
ใช่ใช่
ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวจีนครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยขนบธรรมเนียมประเพณีหลังนี้ก็ทำให้ธุรกิจอาจจะหยุดชะงักไป2-3
ครับครับ
วันว่างแต่ณวันนี้นะครับทุกอย่างเปิดเข้าสู่ระบบ
ครับ เปิดแล้ว
วันนี้จริงๆนะครับเรายังมีเวลาอยู่อีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมงได้ครับใช่ครับ
นะครับท่านไหนที่อยู่บ้านนะครับอยากเรียนเชิญออกมาดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเรามีอะไรบ้างที่มันน่า
ครับ
สนใจนะครับมีความคึกคักไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้จุดถ่ายรูปในเฉพาะตอนกลางคืนกับตอนที่ยังมีแสงอยู่นะครับต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันนะครับแสงที่ทางสำนักงานเขตประดับประดาออกมาแล้วก็ถ่ายรูปกันเนี่ยครับ
ใช่ ถือเป็น walking street เลยนะถือเป็น walking street ได้เลยเดิน
มันจะมี ใช่ครับผมฮะเป็นทั้งสตรีทฟู้ด
ไม่เหนื่อยนะแล้วอากาศดี
ไม่เหนื่อย ครับ
มีลมเอื่อยๆมาเพราะมันใกล้น้ำด้วย
ครับ
นะแต่โทษนะฮะน้ำนี่สะอาดนะ
ครับ ครับฮะ
ไม่ได้แบบเป็นคลองที่แบบมีขยะมีอะไรต่างๆเขาดูแลได้ดีมากผมมองว่าเป็นเวนิสตะวันออกได้เลย
ครับ ครับครับ
เพราะว่าสมัยก่อนเราสัญจรด้วยเรือ
ครับ
ใช่ไหมฮะเราสัญจรด้วยเรือแล้วเสร็จแล้ว
ครับ ครับ ครับผมตอนนี้มันก็ต่างจาก
อ่าฮะ นี่ฮะเนี่ยมาดูน้ำมาดูน้ำเนี่ยฮะ
ในสมัยก่อนนะโอเคครับ ก็อยากให้เห็นนะครับทุกท่านจะเห็นว่าน้ำในบริเวณ
ครับผม เนี่ยดูความสะอาดของมันเลยทีนะฮะ
คลองโอ่งอ่างตอนนี้นะครับที่จริงแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นคลองที่แยกออกมาจากคลองวังบุรพาใช่ไหมครับอันนี้ผมนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดต้องประทานโทษในเรื่องข้อมูลนี้นิดนึงนะฮะก็ในเรื่องคลองแล้วก็ตอนนี้ถูกพัฒนาให้เป็นน้ำสะอาดแล้วก็
ครับ ครับผม ฮะ ครับ
ไหลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยครับบางช่วงก็จะมีเรือล่องและสามารถนั่งเล่นได้แต่หลังจากที่เป็นช่วงโควิดแล้วนะครับในเรื่องของการล่องเรือเนี่ยอาจจะยังไม่เปิดนะครับในอนาคตไม่ไกลน่าจะมี
ใช่ใช่ใช่ ครับ
activity อีกอย่างหนึ่งให้กับ
อืม
ชาวเมืองหลวงหรือว่าคนไทยหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่
ครับ
ต่างถิ่นนะครับเมื่อมาแล้วก็มามี activity
ครับ
ทำด้วยนะครับตรงฝั่งตรงข้าม
ถ้าสังเกตดูอาคารนะอาคารเป็นอาคารเก่าอยู่นะฮะอาคารไม้เก่าดูดิฮะ
ถูกต้องครับผม ครับครับ
ยังมีความเป็นกลิ่นอายของชาวจีนอยู่
ครับผมครับผมร้านอาหารก็ต้องบอกว่าเป็นร้านอาหารที่
นะฮะ ถ้ามองดู
บางร้านเนี่ยเป็นร้านที่เก่าแก่มากจริงๆนะครับ
ใช่ใช่ ปัจจุบันก็บางทีมีประยุกต์เข้ามาแล้วนะ
มีทั้ง ครับถูกต้องครับผม
ประยุกต์เข้ามาแล้วเรื่องอาหารเรื่องเทรนด์ต่างๆเริ่มเข้ามา
ฮะ ครับต้องชมว่าทางสำนักงานเขตเองนะครับทั้งสองส่วนเนี่ยการควบคุมเรื่องนี้จะดีมากนะครับถึงจะนำ
นะครับผม ครับผม ใช่ใช่
จะมีการเปลี่ยนเทรนไปนะครับแต่ว่าในเรื่องของรสชาติบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็ยังควบคุมไว้
ครับผม ครับ
ในลักษณะที่เป็นความเป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่าจะบอกว่าโบราณไม่ใช่แต่เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าน่าสนใจสำหรับคนยุคใหม่อีกมากนะครับ
ครับผมใช่ใช่ใช่ ครับครับ
นะครับอันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับ
ตอนนี้ก็เนี่ยฮะ
เป็นถนนคนเดินครับผม
ลมแดดร่มลมตกนะผมว่ามันเดินสบายๆเอื่อยๆนะฮะ
ครับ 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 ครับแล้วที่
แต่ตอนนี้ยังถือว่าคนยังไม่ค่อยเยอะนะแต่มันก็จะไหลชนไหลเลย
ครับครับ ครับผมใช่ครับผมฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากคนไทยเองนะครับคนต่างชาตินะครับโดยเฉพาะ
นะครับผม ครับ
ต้องเรียกว่าทางด้านยุโรปหรือทางด้านอเมริกาออสเตรเลียเนี่ยก็มีเยอะนะครับถึงแม้ว่าอยู่ในช่วงโควิดผมก็แปลกใจว่าท่านต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตหลายท่าน
ครับ ใช่ ผมว่าเมืองไทยปลอดภัยนะผมว่าเมืองไทยปลอดภัยในส่วนนี้ยังสังเกตเห็นเกสต์เฮาส์ยังสังเกตเห็นอะไรอยู่นะฮะยังมีคนที่มาราคาย่อมเยานะแล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวสามารถเดินได้สามารถไปทางอาศัยรถสาธารณะได้อยู่
ครับ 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 ครับ
นะครับผมแถวนี้เป็นเสน่ห์นะเป็นเสน่ห์ผมว่า
ครับ โอเค เป็นเสน่ห์ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยพอคุณหมอพูดถึงว่า
ครับผม
มีเกสต์เฮาส์มีที่พักราคาย่อมเยาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็มีที่พักถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะฮะมีที่พักแล้วก็
นะฮะราคาไม่แพงนะคืนหนึ่ง 400 บาท500
ครับผมตกประมาณสัก
บาท
400-500 บาท500 บาทโอเคนะครับฮะ
ใช่ นะครับผม
ครับก็สามารถที่จะบางท่านอาจจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดถูกต้องไหมครับ
นะ อ่าครับผม
มาถึงเนี่ยแทนที่จะไปนอนที่โรงแรม ที่อยู่บริเวณไกลๆมากินบรรยากาศที่คลองโอ่งอ่างนะครับก็สามารถมาพักที่นี่ได้โดยเฉพาะตอนนี้ผมนั่งอยู่ทางด้านหน้าห้องพักนะครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ อ่านี่จะเป็นโรงแรมนะครับเป็นเกสต์เฮาส์เป็นเกสต์เฮาส์เล็กๆครับผม
เป็นโรงแรมเล็กๆนะครับเป็นเกสต์เฮาส์นะครับ ก็เป็นห้องพักราคาถ้าผมจำไม่ผิดจะเริ่มต้นที่ราคาประมาณ500 บาทนะครับ
ครับผม
ราคาเริ่มต้นประมาณ 500บาท
นะ แล้วห้องนี้ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะ
ครับผม
ห้องไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะ
เป็นยังไงบ้างคุณหมอเคยขึ้นไปไหม
มีเคยขึ้นไปมี air condition มีอะไรต่างๆที่นอนสะอาดครับผมบอกได้เลยสะอาดที่นี่สะอาดนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
มีอยู่ไม่กี่ห้องนะแต่ว่าเขาผมว่าเขาดูแลได้อย่างดี
ครับ ครับผมนะครับ
นะครับห้องไม่ร้อนไม่อะไรต่างๆ
ครับผมนะฮะ
ครับผมสวยงามครับแล้วตรงนี้เนี่ยมีร้านกาแฟอยู่นะฮะอย่าบอกว่าเป็นนวัตกรรมได้เลยนะฮะที่ว่าเป็นเครื่อง
ครับผม ครับผมร้านกาแฟอะไรครับคุณหมอครับ
เป็นนวัตกรรมที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย
ครับ
นะฮะเป็นเครื่องชงกาแฟ
ครับ
อันนี้ผมว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วโทษนะฮะเป็นฝีมือของคนไทย
ครับผม
เป็นฝีมือของคนไทยเลย
ฮะ ครับ
นะครับผมน่าสนใจมากคลองโอ่งอ่างฮะอย่าพลาดเลย
ครับผมนะครับ
อย่าพลาดเลย
โอเคนะครับทางด้านซ้ายมือของเราที่เดินตรงไปอยู่นะครับก็จะเป็นร้านอาหารอันนี้เป็นเข้าใจว่าเป็นร้านอินเดียหรือว่าปากีสถานเนี่ยผมไม่แน่อินเดียเลยนะครับ
นะครับผม ครับผม ร้านอาหารอินเดีย อินเดียครับอินเดียอินเดียอาหารนี้
ฮะโอเคเรื่องของอาหารต้องให้คุณหมอแนะนำแล้ว
นะฮะ ครับผม
นะครับผม
อาหารอินเดียเนี่ยมันเป็นมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็มันจะเป็น
ครับ
street food ของเขาเลยนะผมอยู่อินเดียเนี่ยผมเดินทางไปอินเดียบ่อยมากอาหารพวกเนี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องเครื่องเทศค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ ครับครับ
แต่เสน่ห์เขาผมว่ามันอร่อยรสชาติแล้วมันเป็นอะไรที่บางทีมองว่ามันแปลก
ครับ ครับผม
มันแปลกสำหรับพวกเรานะฮะแต่ลองเปิดใจให้อาหารอินเดียสักครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับผม
ครับ
เนี่ยที่เราเดินไปเนี่ยจะมองเห็นเนี่ยจะเป็น สตรีทฟู้ดทั่วๆไป
ครับผมด้านขวามือผมเห็นร้าน
นะฮะ
Little Bhutan
อ่านะฮะเป็นของ
นะครับฮะ นะฮะก็เป็น restaurant เป็นอาหารของ
เป็นภูฏานเป็น
ภูฏานนะครับภูฏาน
เนปาลใช่ใช่ใช่นะฮะ
นะฮะจริงๆแล้วคนไทยอาจจะเรียกร้านอาหารเนี่ยหรือว่าประเทศนี้ว่าภูฐานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะชื่อภูฏานเพราะเขาใช้ตอประตักในการสะกดนะครับ
อ่านี่ นะ ใช่ใช่ ภูฏานภูฏาน นะฮะ อันนี้ผมจำได้อันนี้พี่ยอดอันนี้พี่ยอด <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะฮะ
โอเคครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มานั่งเล่นทุกวันนะครับฮะต้องถือว่าบรรยากาศที่นี่ดีมาก
นะฮะ พี่ลาเกียรติกับพี่ยอดนะฮะ
ฮะขอบพระคุณมากครับผม
<laughs> น่ารักเชียวน่ารักเชียว
ฮะก็อันนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับเป็นร้านอาหารของภูฏานนะครับด้านหน้าที่มองตรงไปก็จะมีร้านอาหารอีกมากมายจริงๆต้องบอกว่าเราเดินกันตรงรอบเนี่ยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยครับ1
อ่าฮะ ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ชั่วโมงก็คงยังไม่หมดใช่ไหมครับคงยังไม่หมด
ใช่ครับผม มันเป็นสองฝั่งด้วยนะฮะถ้าเดินฝั่งอินเดียเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยผมแนะนำให้เดินฝั่งจีนด้วย
ครับ ครับครับฮะ
นะฮะแล้วก็ยังสังเกตได้ยินเพลงนี่เป็นเพลงสมัยใหม่นะ
โอเค ครับ
เป็นเพลงสมัยใหม่เลยนะฮะผัดไทยนี่ก็น่ากินนะฮะดูหลายๆอย่างเนี่ยฮะ
ครับ ครับผมฮะ ฮะ ร้านนี้ด้านขวามือนี่คนแน่นมากเลยครับเป็นร้าน
ครับผมโอ้นี่น่าจะเป็นร้านอินเดียมาม่ามาม่า
ชื่อมาม่าเลสทรองนะครับเป็นร้านอาหารอินเดีย
ครับผม เป็นร้านดังของทางนู้นเลยนะ
ครับหลายท่านเนี่ยที่เดินทางมากินเนี่ยก็จะต้องถือว่ามา
ครับผม ครับ
ผมได้ยินว่าหลายท่านเนี่ยพอยต์เลยก็คือมาคลองโอ่งอ่างเพื่อมารับประทานอาหารที่ร้านมาม่า
ครับ อ่าใช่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 
เลสทรองนี้เช่นเดียวกันนะครับนะทุกท่านที่เห็นอยู่นะครับอันนี้จะเป็นบูธ
ครับผมนะฮะ ฮะ
อาหารต่างๆอย่างที่ผมเรียนไว้พื้นที่ที่เรา เดินกันอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของชาวอินเดียนะครับเป็นชาวอินเดีย
ครับผม อ่า ใช่ใช่ใช่
นะฮะ อันนี้ขายอะไรครับพี่ครับ
นี่มันเป็นเสน่ห์อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ฮะสวัสดีครับ
पाव भाजी, पाव भाजीครับ
ฮะ
पाव भाजी.
โปบาดีโปบาดีนะฮะเป็นอาหารอินเดีย
พวกพอดีนะครับ เป็นอะไร
อินเดียสไตล์อินเดียสไตล์
No chicken.
ครับผม
ฮะ
Only video.
yes โอเค
น่าอร่อยมากนะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ด้านขวามือก็จะมีเครื่องดื่มนะครับมีโค้กอินเดียหรือเปล่าครับ
ครับผม ไม่ใช่ฮะนี่เขา
ไม่ใช่นะครับเป็นโค้กอินเดียนะฮะกาแฟอินเดียครับผมฮะ
บ้านเราเขาบ้านเรา อ่าฮะ นะครับผม
ครับผมฮะ
อ่า ครับ
มีนะอันนี้เป็นน้ำอินทผลัมนะครับโอเค
อืม
ทำในเมืองไทยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นผลผลิตจาก
นะฮะ
เอาอันนี้เป็นเม็ดมะม่วงเฉยๆแล้วก็
ใช่รับคนละครึ่งด้วยนะรับคนละครึ่งด้วยรับคนละครึ่งด้วยนะฮะ
มีคนละครึ่งด้วยนะครับโอเค นะฮะจริงแล้ว
สามารถใช้จ่ายได้
ครับผม
นะฮะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะครับผม
ครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ
ครับผม
ยังไงเนี่ยครับอยากให้เดินมาเดินเที่ยวกันขวามือยังมีอีกร้านหนึ่งนะครับ
ครับผม
ที่ต้องถือว่าเป็นร้านที่
นั่นเป็น โทนี่รีสอร์ท
เป็นที่นิยมโอเคครับ
ครับครับครับ
แน่นอนเหมือนกัน
เป็นร้านพื้นๆนะแต่ผมว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการนั่งกินและอินเดียเขาเน้นเรื่องเครื่องเทศ
ครับครับจริงๆแล้วร้านโทนี่รีสอร์ทเนี่ยผมต้องถือว่าไม่ใช่ร้านพื้นๆจริงๆนะเพราะว่า
นะฮะ ครับผม
มีหลายท่านที่เดินมาตรงบริเวณที่เรานั่งอยู่เนี่ยแล้วมาถามว่าโทนี่รีสอร์ทอยู่ที่ไหน
ครับ ครับครับครับ
ซึ่งน่าจะมาจากการที่ search หาในเรื่องของร้านอาหารอินเดีย
อ่าใช่ใช่
นะครับในชื่อโทนี่รีสอร์ทแล้วก็เดินมาเที่ยวกัน
ถือว่าเป็นร้านแบบต้นๆเลยนะฮะของ คนไทยเลย
ครับครับฮะ
นะฮะร้านอินเดีย
ครับ
ที่คลองโอ่งอ่างเนี่ยอยากให้มาลองดูนะครับคลองโอ่งอ่างนี้
แล้ว คุณหมอได้ลองหรือยังครับร้านโทนี่รีสอร์ท
ยังไม่ได้ลองไม่ได้ลองยังไม่ได้ลองนะฮะแต่เดี๋ยวต้องมีโอกาสลองต้องมาลองต้องมาลอง
โอเคนะครับเดี๋ยวเราต้องลงมาลองกันดู ซ้ายมือนะครับมีผัดไทย
ผัดไทยด้วยนะฮะผัดไทยโอ้
นะฮะครับผม ครับ
อันนี้อยากให้ดูผัดไทยนิดนึงฮะ
อันนี้ ครับผม ฮะ
กุ้งใหญ่มากกุ้งใหญ่มากนี่นะครับนี่นะครับกุ้งใหญ่มาก
โอ้ โอ้กุ้งมหึมามากครับผม
นะฮะแล้วสังเกตดูร้านผมว่าเขาทำสะอาดสะอาดสะอ้านเลย
ฮะฮะ ครับใช่ใช่ครับผม
นะครับผม
ร้านเล็กๆแต่ดูสะอาดน่ารับประทานมากครับราคาเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ใช่ใช่ใช่ อืมโอเคครับ
75 70 และ50 บาท
อ่า
ครับกุ้งขนาดนี้ราคา 70 50นี่โอเค
นะฮะ ถือว่าคุ้มนะฮะถือว่าคุ้มนะฮะร้านหาทำแบบสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบ
ครับ นะฮะท่านนะ ครับท่านไหนมาเที่ยวคลองโอ่งอ่างต้องบอกว่า
นะครับผม
save ท้องไว้ก่อนเนอะ
ใช่นะฮะ
มาเลือกรับประทานอาหารได้หลายๆอย่างมากครับ
เป็นสตรีทฟู้ดเลยเดินกินได้เลย นะครับผม
ครับ ฮะนะฮะก็ ทางด้านหน้าที่เราตรงไปตรงด้านนู้นนะครับมองเห็นถนนไกลๆเนี่ยคุณบอกทราบไหมครับว่าถนนอันนั้นคือถนนอะไร
ครับผม ครับ เออ ไม่น่าจะทราบเหมือนกัน
ไม่แน่ ผมก็ตอนนี้แต่ว่าตรงแถวนั้นก็คือสะพานเหล็กนะครับตัวถนนเนี่ยผมไม่ทราบ
ครับผม ครับผมสบายเลย
ผมรบกวนคุณหมอ
ครับ
ถนนเยาวราชโอเคครับเป็นถนนเยาวราชถนนนั้นคือเส้นเยาวราชเลย
เยาวราช <laughs> เออ
หลายท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเมื่อคิดจะมาคลองโอ่งอ่างว่ามาถึงมาอย่างไรแล้วก็จอดรถที่ไหน
ครับ ครับผมนะฮะ
นะครับอันดับ
ถ้ามามอไซค์นี่ง่ายนะฮะจอดข้างหน้าได้เลยจะมีเทศกิจคอยดูแลให้อยู่แต่ถ้าสมมุติว่ารถยนต์มาเนี่ย
ครับ ครับผม
ให้จอดที่วัดลาด
และวัดบพิตร
บพิตรลาดบพิตร
วัดไม่ใช่ราช
บพิตรพิมุก
วัดบพิตรพิมุขนะครับซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยเดินมาประมาณสัก100
อ่าได้นะฮะ
กว่าเมตรนะครับ
นิดเดียวนิดเดียวนะฮะค่าจอดรถ 20 บาทแต่ว่าปลอดภัย
ฮะแล้วก็ค่า ไม่ครับค่าที่จอดรถเนี่ยทางวัดเนี่ยจะเก็บชั่วโมงแรก30
ฮะ
บาทชั่วโมงต่อไป 10บาท
อ่าแล้วก็ชั่วโมง 10 บาทใช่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 
นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเงินอันนี้ก็จะเป็นเงินที่บำรุงวัด
ครับผมครับผม
นะฮะก็สามารถที่จะจอดได้แล้วจากตรงนั้นเนี่ยเดินมาประมาณสัก100
ครับ
กว่าเมตรถึง
ใช่แล้วอันนี้พี่ตรงจะมีอันหนึ่งที่ว่าเป็นการเดินทางด้วยสกูตเตอร์
โอเคอันนี้เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลย
นะฮะ อันนี้เก๋ไก๋เดินทางหนึ่งว่าเราดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับฮะ
นะครับผมแล้วก็เป็นสกูตเตอร์ที่แบบแล้วมีคนนำทางนะ
ครับมีมัคคุเทศก์นำทางด้วย
มีคนนำทาง ใช่ไม่ได้เล่นยากเลยนะฮะเขาจะมีความเรื่องความปลอดภัยด้วยจะมีหมวกกันน็อกให้ยังมีอะไรให้ด้วยนะครับผมเป็นเหมือนกับว่าเราสามารถทำ
ครับ ครับ ครับฮะ
day tour ได้เลย
ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงนี้ขอโทษทีครับอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะมีจุดว่าสามารถที่จะมาลองขับไอ้สกูตเตอร์เนี่ยคันนี้ได้ฟรีนะครับเพียงแค่กดไลค์กดแชร์ทางเพจของจะเป็นเพจชื่อ
นะฮะ ครับ ใช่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 
Jamming Thailand นะครับฮะน่าจะเป็นของคุณแจมซึ่งเป็นมัคคุเทศก์ภาษาอังกฤษ
ครับผม ครับ อ่านะฮะ
นะครับซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย
ครับ
ต้องบอกว่าอันนี้น่าสนับสนุนเพราะตรงนี้นะครับจะเป็นการท่องเที่ยวซึ่งสามารถลัดเลาะเข้าไปสู่แหล่งท่องเที่ยวที่ไม่สามารถ
จำจุด จุดเล็กจุดน้อยได้ที่รถเข้าไม่ถึงหรือบางทีขี้เกียจเดิน
ใช่ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับผมนะฮะ
<laughs> นะฮะเรามีสกูตเตอร์นี่ด้วยนะฮะ
ฮะ ฮะ ผมขออนุญาตเรียนถามนิดนึงครับมีวันไหนยังไงบ้างครับในการที่ทำทัวร์
จริงๆ จริงๆ
สกูตเตอร์ออกไปครับ
ทัวร์มีทุกวันนะผมแล้วก็คือจะมีทัวร์แบบ2
ครับ
ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงฮะหรือว่าจะเป็นทัวร์
ครับ
custom ก็ทำได้ครับผม
ครับ
ขึ้นอยู่ว่าจะ request ไปทางไหนเราทำให้ได้หมดฮะ
ครับครับก็จะเป็น ต้องบอกว่ามีทุกวันใช่ไหมครับขอโทษที่พอดีไมค์อยู่ที่ผมอาจจะ
ใช่ฮะ
ผมขออนุญาต
โอเค
บอกอีกนิดนึงนะครับ
ครับผมมีทุกวันนะผม
มีทุกวันนะครับแล้วก็เป็นทัวร์สกูตเตอร์แบบนี้อย่างเดียวเพราะผมเห็นมีจักรยานด้วย
ครับผม อ๋อใช่ฮะจักรยานแต่ว่าจักรยานคือจะเน้นแบบว่าระยะทางที่แบบว่าเป็น extreme นิดนึงเข้าสวน
ครับ
อืม
เข้าดงครับผมเ
ครับ ครับ
ครับ
พราะแต่สกูตเตอร์คือจะเน้นทางเรียบครับผม
ครับผม
ครับ
เห็นว่าค่าใช้จ่ายถูกมากด้วยใช่ไหมครับต่อทริปต่อการเดินทางต่อครั้งเนี่ย
มัน
ต่อทริปต่อคน
ต่อที่ต่อคนครับผม
ฮะ
ครับผม
ก็
เพราะว่า
ประมาณ ผมไม่แน่ใจราคาต้องหาพี่จ่ายครับผม
ครับโอเคไม่มีปัญหาครับฮะ
แกแบ่งไว้เป็นหลายราคามากฮะ
โอเค
แต่ก็หลักร้อยนะหลักร้อยนะฮะไม่ได้สูงกว่านั้น
แต่ว่าคือ หลักร้อยผม
ครับผมฮะ
ครับผมหลักร้อยฮะ
นะครับผมแต่พูดถึงความตื่นเต้นความใหม่ความสนุกสนานนะฮะ
เพราะ ครับ
สกูตเตอร์เนี่ยก็คือว่าเราไม่ต้องเดินนะ
ครับ
ความเร็วไม่ได้เยอะแต่ว่ามันก็ผ่อนแรงลงไปได้เยอะ
ครับ ครับสนุกด้วยครับ
นะครับผม เลยเราเคยลองแล้วเคยลองแล้วสนุกสนุกสนุกอ่าฮะ
สนุก ฮะฮะ สนุกครับผมโอเค
ครับผม
นะครับอย่างนั้นขอบคุณมากนะครับยังไงก็
ครับผมขอบคุณครับ
<coughs> ยังไงท่านที่มาคลองโอ่งอ่างแวะมาชมกันนะครับ
ครับผม
เป็น <coughs> จะชื่อ E Scooter Tour Bangkok นะครับนะก็สามารถที่จะมาสนับสนุนกลุ่มมัคคุเทศก์นะครับซึ่งก็จะเดิน
e-scooter ครับผม ครับ เอ๊ะตอนนี้กลุ่มมัคคุเทศก์ของเราเนี่ยเยอะนะ
พยายามที่จะเปิดธุรกิจ ครับเยอะครับผม
ฮะเพราะว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องการปิดประเทศ แล้วก็มีมัคคุเทศก์เนี่ยซึ่ง
ครับ ครับ
ผันตัวเองมาขายของ
ครับ
ค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งร้านกาแฟเอ่ยสกูตเตอร์เอ่ยแล้วข้างในนี่จะมีขายพวก
ครับ น้ำมะพร้าวฮะฮะ
น้ำมะพร้าว ฮะก็เป็นกลุ่มพวกเรานั้นเลย
อันนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าจะเป็นคนดังของมัคคุเทศก์เหมือนกันพี่สว่าง
นาหว่าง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 นะฮะ
นะระหว่าง ของเรานะครับก็จะเปิดน้ำมะพร้าวอยู่ ซึ่งก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของคลองโอ่งอ่างนี้
ใช่ ครับ ตอนนี้เทรนน้ำมะพร้าวมาแรงด้วยนะ
เราเดินก็ ใช่ครับผมแต่ระหว่างแกขายก่อนนะ
ใช่แกขายมาก่อน
โอเค
แล้วก็โทษนะมันหอมนะน้ำมะพร้าวจากสามพราน
แกดัก อ่า
มันหอมมันมีความหอมมีเสน่ห์ของมันเลยนะน้ำมะพร้าวนั่น
อ่า ครับแกดักทางถูก
ราคาถูกด้วยลูก 25 บาทไม่ได้แพง
นะฮะ ฮะครับ ครับผมโอเคนะครับยังไงก็แวะมาเที่ยวกันนะครับ
นะครับผมฮะ ครับ
ตอนนี้นะครับเราใช้เวลาในการที่พูดคุยกับท่านผู้ฟังมา
ครับ
ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ผมขออนุญาตในช่วงแรกช่วงนี้นะครับจาก ลาทุกท่านไปก่อนนะครับยังไงก็ตามก่อนที่จะจากลากันไปขออนุญาตฝากคลองโอ่งอ่างแหล่งท่องเที่ยวของคนเมืองกรุงนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
แหล่งใหม่ซึ่งเปิดประมาณสัก3เดือนเราจะเปิดใน
ใช่ ครับ
ช่วงวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับเวลาโดยประมาณ
ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3 โมงเย็น
คือบ่าย 3 ถึง3ทุ่ม
3 ทุ่มประมาณ 3ทุ่ม 4 ทุ่มได้อยู่
โดยประมาณนะครับ มาไม่ยากนะครับสามารถที่จะ
นะครับผมนะฮะ
มาจอดรถหรือทำอะไร
อ่า
จะมาด้วยรถแท็กซี่หรือว่ารถไฟฟ้าสาธารณะได้หมดนะครับ
รถสาธารณะก็ได้ เอ๊ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะโอเคอันนี้เป็นใครเอ่ยครับ
นี่มีโอ้นี่เป็นอาหารขายได้ครับ อาหาร เป็นอาหารเม็กซิกันด้วยฮะ ถ้าแต่งตัวอย่างนี้
อาหารเม็กซิกัน
อาหารเม็กซิกันนะฮะ
ครับ
อาหารเม็กซิกัน
เป็นแบ็กไซด์เป็นอะไรครับอาหาร
เป็นไงฮะ
ร้านผมชื่อว่า โปโยจิ
โอริ
โปโยจิ
โปโยจิ
โอริกิ
ขายอะไรครับโปโยจิ
ต้องการไม่ต้องบอกก่อนว่า pollo นี่คืออะไร
โป
อ่า
pollo นี่เป็นภาษาสเปนแปลว่าไก่
โยคือ ครับ ครับ
จินี่เป็นภาษาจีน
ครับ
ฮะ
ก็แปลว่าไก่
ไก่
โปโยจิ
แปลว่าร้าน
ไก่ไก่
ไก่ไก่โอเค
ไก่ไก่
นะฮะ
โปโยจิไก่ของเรานี่ซอส
นะ ครับ โอเค
salsa
ครับ
mexicana salsa ก็คือแปลว่าซอส
อ่าฮะ
ซอสเม็กซิกัน
ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือหมดไปแล้ว
โอ้โห
ถ้าใครจะทานต้องมาอาทิตย์หน้า
หมดไปแล้วนี่
ฮะ
หมดไปแล้วนี่ชิ้นสุดท้าย
หมายถึงว่า วันนี้นะครับ
วันนี้หมดไปแล้ว
วันนี้ขายทั้งหมด
ทำไว้ครึ่งตัน
สองชิ้น
ไม่ใช
อ๋อโอเค
อ๋
่ ชิ้น
อ
ครึ่งตัน
สุดท้ายแล้ว
ชิ้นสุดท้ายก็แสดงว่าทำไว้ครึ่งตัน
อืม โอเคโอเค
ครึ่งตัน
แล้วก็หมดแล้ว
หมด
ครับ
นะ
แล้ว
ครับ
เพราะนั้นคือถ้ามาโบจิ
เดี๋ยวเรา
โปโยจิ
โบโยจิ
ผมขออนุญาต
โปโยไก่
โบโยจิ
แอบทางท่าน
นะฮะ
จิ
ผู้มีเกียรตินิดนึงนะครับฮะ ก็หมดแล้วนะครับวันนี้ไม่เป็นไรอาทิตย์หน้า
หมดแล้วนะฮะ ฮะ
โอเคครับ
นะครับเดี๋ยวมาชิมกันขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากครับผม
Adios
ครับโอเคครับ
ในทักทายเป็นภาษา
บ๊ายบาย
ภาษาเม็กซิกัน
เม็กซิกันภาษาสเปน
ภาษาสเปนนะครับ
ภาษาสเปน
นะฮะทักทายภาษาสเปนนิดหนึ่งครับ
Hola, buenas tardes. Nuestra tienda se llama Pollo Chi.
อืม
Yo vende pollo, pollo al vapor. Si quieres que venga. Pollo muy rico, con salsa mexicana. Adiós, que venga.
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับเรียบร้อยนะครับวันนี้ถ้างั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไว้ว่า
โอ้ ขอบคุณครับผมฮะครับผม
ก็มาเป็นช่วงแรกที่แนะนำ
ครับ
คลองโอ่งอ่างนะครับในนามของสมาคมบุคลากรด้านการท่องเที่ยวไทยนะครับผมในฐานะนายกสมาคมแล้วก็คุณหมอนะครับในฐานะของอุปนายกคนที่1นะครับขออนุญาตกราบลาท่านผู้มีเกียรติไปก่อนนะครับในโอกาสหน้าเราคงกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับคุณหมอครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม อุปนายก ครับผม ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณครับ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 ครับ